เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าสะพรึงกันอีกแล้วที่ล่าสุดทีมชาติไทยของเราก็โค่นเกาหลีในประเภทวอลเลย์บอลชายที่ทำเอาเอเชียนั้นออกมาตะลึงครับเพราะว่าบล็อกโหด สิบสี่ คะแนนแล้วที่มันเกินคาดไปกว่านั้นครับทีมชาติไทยของเราก็ไล่ต้อนฮุนไดแคปิตอลจนมุมครับพลิกชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตและก็ต้องบอกเลยว่าการมาแข่งขันรายการนี้ครับโค้ชปาร์คเนี่ยจัดหนักจัดเต็มกับทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเราซึ่งก็จะมีแข่งขันในวันนี้ด้วยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมีสื่อจากต่างประเทศพูดถึงความโหดพูดถึงความเก่งของวอลเลย์บอลชายไทยเราด้วยติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเรานะครับที่ก็มีการแข่งขันรายการรับเชิญของประเทศฟิลิปปินส์ที่เป็นเหมือนการแข่งขันรายการนี้เนี่ยเป็นรายการทดลองระบบสนามและก็การถ่ายทอดสดก่อนที่จะลุยศึกรายการใหญ่ครับ เอ วี ซี Nation Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศบาห์เรนโดยการแข่งขันเกมนี้นะครับก็เป็นทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทีมของโค้ชปาร์คเนี่ยเจอกับฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์จากเกาหลีใต้ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่โด่งดังในโคเวอร์วีลีกเกาหลีกันเลยทีเดียวสำหรับทีมนี้นะครับและผลการแข่งขันที่ไม่น่าเชื่อก็คือทีมชาติไทยของเราครับสามารถเอาชนะฮุนไดได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า สิบเก้า และก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับเพราะก่อนหน้านี้ทีมของเราเจอกับฮุนไดแคปิตอลทีไรเนี่ยก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำทุกทีแต่มารอบนี้โอ้โหโค้ชปาร์คนำทีมจัดหนักจัดเต็มครับก็ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตซึ่งผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดของไทยเราก็เป็นฝั่งของอมรเทพครับทำไปทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าคะแนนยังรวมไปถึงอนุรักษ์ศรีเกิดที่ทำไปทั้งหมดสิบห้าคะแนนครับและก็กฤษดานินสวัยที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยสิบสามคะแนนส่วนเกาหลีใต้เองครับมีหนึ่งผู้เล่นที่ทำแต้มได้เยอะมากก็คืออีซึงจุนทำไปทั้งหมดยี่สิบห้าคะแนนซึ่งถามว่าเกาหลีใต้เขาจริงจังไหมกับรายการนี้ก็เป็นรายการที่ฝึกฝนเยาวชนรวมถึงชุดใหญ่เนี่ยเข้ามาร่วมแข่งขันเหมือนกันไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีผู้เล่นที่ทำแต้มได้ถึงยี่สิบห้าคะแนนแน่นอนครับถ้าเกิดส่งเยาวชนมาล้นทีมนะผมว่าไทยเราก็ตบคว่ำอยู่ดีแต่ว่ารอบนี้ไทยเราก็มาโหดนะครับโค้ชปาร์คประเดิมผู้เล่นทั้งหมดสิบสี่คนเนี่ยนำทัพมาโดยกัปตันทีมครับอมรเทพคนหารที่เป็นตำแหน่งบีหลังครับส่วนตำแหน่งหัวเสาของเราก็มีชัยวัฒน์ถุงคำอนุรักษ์พันรำอนุตรพรหมจันทร์และก็วรินทร์คำชูหัวเสาของเราเอาไปทั้งหมดสี่คนเท่านั้นนะครับส่วนบีหลังก็มีอมรเทพมีสุปกรณ์เจนไทยสงฆ์และตำแหน่งมิดเดิลบล็อกของเราที่จัดหนักจัดเต็มมากโค้ชปาร์คเอาไปถึงสี่คนนะครับก็มีทูปประดิษฐ์พระพุทธกฤษดานินสวัยประเสริฐปิ่นแก้วเกียรติภูมิรามศิลป์และก็ยังมีตำแหน่งลิโบโรนะครับก็เป็นธนภัทรเจริญสุขณัฐพงษ์ชาชำนาญ รวมไปถึงตำแหน่งตัวเซตครับก็มีบุญฤทธิ์วงทรและก็ณรงค์ฤทธิ์จันทร์พิรมผู้เล่นแต่ละคนก็ได้มีโอกาสลงเล่นและเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะผู้เล่นตัวจริงของเราที่ออกสตาร์ทเป็นหกคนแรกนะครับก็มีกฤษดานินสวัยอนุรักษ์พันรำบุญญาฤทธิ์อมรเทพชัยวัฒน์และก็ทูปประดิษฐ์ส่วนลิโบโรก็เป็นธนพัฒน์นะครับที่รอเปลี่ยนตัวซึ่งรูปเกมการเล่นเห็นแล้วเนี่ยเราน่าจะสเกาเกาหลีมาเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะจังหวะการบล็อกเนี่ยที่ถึงขั้นสื่อของเอเชียครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่ถึงไทยเราเลยว่าเป็นเทพแห่งการบล็อกเลยนะเกมนี้ปกติเกาหลีตีแล้วเนี่ยไทยจะรับไม่ได้แต่ว่ารอบนี้ไทยเรามาเพื่อบล็อกเกาหลีโดยเฉพาะโดยมีสื่อหนึ่งของฟิลิปปินส์นะครับที่ออกมาบอกว่าทีมชาติไทยของเราได้โชว์พลังบล็อกอย่างเหนือชั้นพลิกโค่นฮุนไดแคปิตอลในศึกอาลัสฟิลิปปินส์สุดร้อนแรงอันนี้เป็นการพาดหัวตัวใหญ่ของสื่อฟิลิปปินส์เองที่ได้พูดถึงไทยเรากับการเล่นในแมตช์นี้นะครับโดยในเนื้อหาเขาถือว่าชื่นชมไทยเราเยอะมากนะครับเขาบอกว่าทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเรากำลังระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงโดยการชนะอันยอดเยี่ยมเหนือทีมดังจากเกาหลีใต้อย่างฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กไปแบบสนั่นฮอสามต่อหนึ่งเซตโดยเฉพาะเกมการบล็อกของเราครับที่สร้างจุดเด่นและก็เปลี่ยนเกมไปทั้งแมตช์เลยซึ่งในเนื้อหาเขายังบอกต่ออีกว่าแม้ว่าทั้งสองทีมทั้งไทยเราและก็เกาหลีเนี่ยจะทำแต้มจากเกมรุกได้เท่ากันอยู่ที่สี่สิบเก้าคะแนนครับและทีมเกาหลีทำแต้มเสิร์ฟได้มากกว่าไทยนะเขาเสิร์ฟไปเก้าเราเสิร์ฟไปเจ็ดแต่สื่อฟิลิปปินส์สื่อของเอเชียบอกว่าการชนะเกมนี้ของไทยเกิดจากการบล็อกอันร้อนแรงที่สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนทีมไทยของเราครับสามารถบล็อกได้ถึงสิบสี่แต้มถ้าเกิดได้เทียบกับของเกาหลีที่บล็อกได้เพียงสี่แต้มเท่านั้นซึ่งอมรเทพเนี่ยคือหัวใจสำคัญในแดนหน้าทำไปทั้งหมดสิบเก้าคะแนนโดยสี่คะแนนมาจากเกมการบล็อกส่วนอนุรักษ์เองครับก็ช่วยทีมไปทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคะแนนจากการตบสิบเอ็ดครั้งจากการเสิร์ฟเอสสองและก็จากการบล็อกอีกสองคะแนนซึ่งยังรวมไปถึงกฤษดานินสวัยนะครับก็สร้างผลงานที่โดดเด่นเช่นเดียวกันทำไปทั้งหมดเนี่ยสิบสามคะแนนครับจากเกมรุกแปดคะแนนจากการบล็อกสามคะแนนแล้วก็จากการเสิร์ฟเอสอีกหนึ่งคะแนนส่วนอีกคนหนึ่งของไทยเราก็เป็นชัยวัฒน์ทุ่งคำครับที่ทำแต้มจากเกมรุกไปทั้งหมดเนี่ยสิบสองคะแนนถามว่าทีมไทยเราแตกต่างกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไหมเท่าที่มองเนี่ยรูปแบบการเล่นไม่ค่อยแตกต่างนะครับเรายังใช้รูปแบบการเล่นที่เป็นโครงสร้างอยู่การเล่นบอลเร็วการเล่นบอลหัวเสาการเล่นบอลไหลหลังแต่ของเรามันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกมการบล็อกที่ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยอ่านเกมกันได้ขาดนะครับแล้วก็มีความเด็ดขาดในการโจมตีเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเราอีกหนึ่งอย่างเลยส่วนการ defense เองในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายเนี่ยอาจจะ defense ยากนิดนึงนะครับพอตบลงไปก็เป็นแต้มเลยเพราะตีแต่ละลูกเนี่ยมันแรงแล้วก็มันดุดันมากซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับสื่อของเอเชียยังบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยเกาหลีใต้ต้านทานไทยไม่ไหวจริงๆครับแม้ว่ามีอีซึงจุนโชว์ฟอร์มเทพที่ทำไปทั้งหมดยี่สิบห้าคะแนนนะครับจากการโจมตีสูงถึงยี่สิบสองคะแนนและก็มีอีแจฮยอนที่ทำไปอีกสิบเจ็ดคะแนนนะครับแต่สุดท้ายแล้วไทยก็เปิดหัวสวยสร้างแรงกระเพื่อมในรายการใหญ่โดยการชนะในเกมนี้สื่อของฟิลิปปินส์เองก็บอกว่าถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่น่ากลัวให้กับทุกทีมเนี่ยได้เห็นศักยภาพของทีมไทยเรา ซึ่งพร้อมไล่ล่าเป้าหมายในศึกอาลาสฟิลิปปินส์แบบเต็มพิกัด และก็น่าจับตามองว่าพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนในทัวร์นาเมนต์นี้นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นสื่อของฝากฝั่งเอเชีย หลังจากที่เราสามารถเอาชนะฮุนไดแคปิตอลมาได้ สามต่อหนึ่ง เซต ภูมิใจจริงๆนะครับ คือการชนะเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแรกของการเปิดหัวด้วย แล้วการเตรียมทีมของไทยเราก็เตรียมทีมมาดีมากนะครับ โค้ชปาร์คเองมีการวางระบบที่ชัดเจนในการเก็บตัวฝึกซ้อมในการประกาศรายชื่อ ซึ่งการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับจะแข่งขันกันในวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับเป็นรายการทดลองระบบของสนาม และก็การถ่ายทอดสดของฟิลิปปินส์ที่เขาจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันชิงแชมป์โลกประเภทชายในช่วงปลายปีนี้ ก็เลยจัดแข่งขันรายการทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมา โดยทีมที่เข้าร่วมแข่งขันครับก็มีทั้งหมด สี่ ทีมด้วยกัน มีไทยเรามีฮุนไดแคปิตอลมีจาการ์ตาจากอินโดนีเซียและก็มีทีมเจ้าภาพของฟิลิปปินส์เป็นทีมชาติฟิลิปปินส์เอง ซึ่งโปรแกรมต่อไปของไทยเราครับก็จะแข่งขันกันในวันนี้พบกับจาการ์ตาจากอินโดนีเซียเลย ถามว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดุเดือดขนาดนั้นไหมมีความหมายขนาดนั้นไหม ซึ่งผมเองก็มองว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เตรียมความพร้อมนะครับทุกทีมที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีดาวรุ่งที่จะส่งลงตัวจริง และก็มีชุดใหญ่มาผสมกันอยู่ด้วยอย่างอินโดนีเซียเนี่ยพวกเขาก็สโมสรมาเล่น แล้วก็มีทีมชาติบวกมาด้วย แล้วก็ฟิลิปปินส์ครับอาจจะใช้ทีมชาติเหมือนกัน ซึ่งไทยเราก็เหลือโปรแกรมอีกทั้งหมด สอง เกม ในวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบสอง วันที่ สิบสอง เนี่ยเราจะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์เรียกว่ายังน่าสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่าเราคว้าแชมป์ชนะ สาม เกมรวดมาได้เนี่ยมันจะเป็นแรงกระเพื่อมใหญ่ในเอเชียนะเพราะอย่างเกาหลีอย่างอินโดอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็คงไม่ยอมเสียหน้าอยู่แล้ว เท่าที่ดูระบบการเล่นก็จริงจังกันทั้งหมดเลยนะครับ เกาหลีก็จริงจังไม่ได้ผ่อนหนักผ่อนแรงนะ ส่วนไทยเรายังมีความกระหายในชัยชนะอยู่ จากการตีจากการ defense บอลหรือว่าจากการเสิร์ฟเนี่ยถือว่ายังมีความโดดเด่น ซึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมแบบยิ่งใหญ่และก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะแข่งขันรายการ เอ วี ซี Nation Cup ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศบาห์เรนในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ และก็เป็นชุดที่เราชนะเกาหลีใต้ได้นี่แหละครับจะเป็นชุดผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติไทยเราทั้ง สิบสี่ คน โดยสายการแข่งขันครับ ไทยเราก็อยู่ร่วมสายกับอินโดนีเซียบาห์เรน อย่างเกมที่เราเจอจาการ์ตาเนี่ยมันจะเป็นเกมชี้ช่องสำคัญเลยถ้าเกิดเราเล่นได้เราชนะได้ น่าจะเป็นงานที่ไม่ยากในการเจอกับอินโด ถึงแม้ว่าอินโดเนี่ยจะเป็นเจ้าอาเซียนอยู่ตอนนี้ก็ตามครับ แต่ไทยเราก็เริ่มขยับเริ่มพัฒนามากยิ่งขึ้น จนตอนนี้เนี่ยไล่จี้เหลือไปแค่คืบเดียวเท่านั้นเราก็จะสามารถเป็น top หนึ่งของอาเซียนได้นะครับ รวมถึงบาห์เรนเราก็เคยชนะมาแล้ว ในกลุ่มทั้งหมดนะครับมีอยู่ สี่ กลุ่มด้วยกันกลุ่มละสามทีม กลุ่ม เอ เนี่ยมีบาห์เรนอินโดไทยเรากลุ่ม บี มีกาตาร์ออสเตรเลียคาซัคสถาน กลุ่ม C มีปากีสถานครับไชนีสไทเป แล้วก็ฟิลิปปินส์ส่วนกลุ่ม D ก็มีเกาหลีใต้เวียดนามและนิวซีแลนด์แบ่งกลุ่มออกมาแบบนี้เนี่ยฟาดกันมันฟาดกันยับแน่นอนครับโดยไทยเราก็จะเริ่มแข่งขันเกมแรกพบกับทีมชาติบาเรนในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับหลังจากนั้น สิบแปด ก็จะเจอกับอินโด สิบเก้า ก็จะเจอกับบาเรนอีกครั้งซึ่งจะเอาทีมที่เข้ารอบต่อไปอันดับหนึ่งและก็อันดับสองของกลุ่มส่วนอันดับสามเนี่ยต้องไปเล่นรอบจากอันดับ เก้าถึงสิบสอง กันเลยงานนี้ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทัพผู้เล่นไทยของเรากันได้นะครับและผมก็เชื่อว่าปีนี้เรายังจะมีผลงานที่ดีเพราะโค้ชปาร์คนั้นเตรียมทีมดีมากยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย